ไอเวททำไมมึงเป็นวัยรุ่นเซเว่นวะ
เก้าหกครับ
นักเลงเซเว่นเล่าให้ฟังดิ
หกเก้า
อ่าลุงต้องฟังนี่ลุงต้องลุงต้องฟังไกลต้องฟังไกลต้องตั้งใจฟังเรื่องเนี้ย
ขออีกรอบ
เดี๋ยวต้องฟัง
หกเก้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเล่ามาดิคืออะไรวะนักเลงเซเว่นอ่ะ
ก็คือผมไปเซเว่นในโรงเรียนใช่ไหมครับลุง
โอเคอยู่
แล้วทีเนี้ยผมก็ไปหาของกินตอนเที่ยงอ่ะ
เดี๋ยวผมลองข้อความไป
แล้วก็ไปเพื่อนผมมันหยิบไอ้นี่ไอ้แซนด์วิชแฮมชีส
ติดไหม
อ่า
ทีนี้ก็ไปให้พนักงานเขาเวฟครับ
ขอบคุณมากครับ เจ เค ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
แต่ว่ามันมีคนอ่ะ
ครับ
มีคนหยิบของเพื่อนผมไปแต่ว่ามันมันเข้ามาหลังผมนะ
ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งมันก็
แล้วแล้วแล้วมันหยิบไปได้ไงอ่ะมันหยิบไปได้ไง
มันมึนไงครับลุง
บ้านไหนต่อครับเนี่ย
หยิบในมือเลยเหรอ
บ้านแล้วครับกลับบ้าน
ก็
ครับ
พนักงานเขาเรียกใช่ไหมครับเรียกให้ไปเอา
เนี่ยติดติดรถ
มันมึนมันมึนเดินไปหยิบของเพื่อนผมแทน
อ่า
แล้วผมก็พอพอมันจะเดินออกไปผมก็กระชากคอเสื้อมันกลับมา
อ่าฮะ
ใช่ครับ แล้วผมก็บอกมันว่า มึงจะคืนเพื่อนกูไหมไม่คืน มึงโดนกูอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
เชี่ย
ทีนี้ เอาต่อไหมครับลุง
ต่อต่อต่อดิ
ทีนี้อาจารย์มาผมก็ชี้หน้าอาจารย์ครับ
เชี่ย
ใช่ครับ ผมชี้ให้ให้ให้มันรู้ว่ารู้ของครับลุงว่าควรอยู่ต่อหรือว่าไปไกลจากตรงนี้
ชี้หน้าอาจารย์อะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เชี่ยของจริงยังไงต่อ
ตึงไหมลุงตึงไหม
จบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์หนีปะ
ไม่กล้าผมอยู่แล้วครับ
เย็ดเคเฮียตึงจัด
ตึงไหมตึงไหม
ตึงตึงตึงเปี้ยเลยเว้ยอะไรวะ ขี้โมชัดๆไอสัตว์
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยเว้ยเดินกุ๊กยิกยุกยิกตลอดเวลาไอ้เหี้ยเหมือนอะไรวะเหมือนเหมือนเด็กออทิสติกอะ